โอเคครับมาดูตอนนี้เนาะก็จะได้เฉลยต่อจากตอนนี้แล้วนะครับที่เฉลยไม่หมดนะครับ คือเด็กๆนะลูกนะครับเวลาที่ฟังครูเฉลยเด็กๆก็หาสต็อปไว้แล้วก็เด็กๆก็ลองทำเองแล้วก็มาลุ้นว่ามันจะตรงกับครูไหมนะครับก็เรียนรู้นะครับถ้ามีข้อสงสัยก็ทักมาถามครูได้เลยนะ โอเคไหม ในข้อ37นะครับถ้ามีเชือกอยู่3ขดนะครับขดแรกยาว3 5 4 9และ5 6ตามลำดับแบ่งออกเป็นเส้นเชือกยาวๆสั้นๆยาวๆเท่ากันนะครับคือหาหอรมอนั่นเองนะลูกแล้วก็ค่อยเอาแต่ละเส้นมารวมกันแต่ละขดมารวมกันว่าขดเนี้ยหารได้กี่เส้น นะครับ35 49 56นะครับข้อนี้ครูตอบไปที่7แน่นอนนะครับความยาวคือ7ทำไมถึงเป็น7นะครูเพราะว่า สูตรคูณแม่7นะครับมีทุกตัวเลยนะครับ7 5 3 5 7 7 49 7 7 8 56นะครับแล้วก็จะได้หอรมอเป็น7เอา7ไปหารเส้นแรกได้5เส้นครับหารเส้น2ได้7เส้นหารเส้น3ได้หารขด3ได้8เส้นรวมกันได้เท่ากับ20เส้นครับตอบ20เส้นเลย เอาอันต่อไป เหมือนกันอีกแล้วเหรอเหมือนกับคำถามข้อเมื่อกี้นะครับถ้าทำข้อเมื่อกี้ได้ข้อนี้ก็ทำได้ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำข้อนี้กดหยุดคลิปแล้วก็ทำแล้วค่อยดูเฉลยนะครับโดยเฉลยจะเฉลยอย่างนี้ฮะ30 36 42แม่ไหนที่หารลงอ้าวแม่3ดีกว่า10เหลือ12เหลือ14โอ้ยแม่2หารลงอีก ก็จะเหลือเลข5เลข6เลข7โอเคครับหอรมอคือ6นะครับเอา6ไปหารเส้นแรกได้5หารเส้น2ได้6หารเส้น3ได้7รวมกันเป็น18เส้นครับ39ครับจำนวนเต็มบวกที่นำไปหาร881แล้วเหลือเศษ29จำได้ใช่ไหมครับถ้าเราไปหารแล้วเหลือเศษให้เอาเศษไปลบก่อน889ครับลบด้วย29ครับ881 29เหลือ2ครับยืม1มาเหลือ7 7เหลือ5ตอบ852นะครับ จำนวนเต็มบวก1มาหารตัวนี้ มามันหาร852ลงตัว แต่ถ้าไปหารตัวนี้เหลือเศษ37จะมีผลรวมเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนเป็นบวกไปหารนี้852ไปหารนี้ แล้วก็ เอาไปหารตัวนี้ งงกับคำถาม ครูงงกับคำถามเลยว่ะแต่ตันแป๊บนึง ขออ่านคำถามดีๆก่อน ข้อ39 มาลองเคลียร์ตรงนี้ เขาบอกว่ามันมีหลายจำนวนแสดงว่า มันจะมีตัวเลขที่เอาไปหารแล้วมันเข้าเงื่อนไขแรก แล้วก็เอาตัวเลขมาหารตัวนี้แล้วเข้าเงื่อนไขที่2เนี่ย มันมีหลายตัวนะครับ แล้วเขาอยากรู้ว่าทุกตัวเนี่ยมันรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ต้องเอามาคิดครับ เนาะ อะไรที่มันเจอข้อยากๆหนูก็พยายามคิดนะลูก เพราะว่ายังไงวันหนึ่งหนูก็ต้องมีลูกอ่ะ หนูก็ต้องได้สอนลูกด้วยนะครับ ก็เป็น skill ประกอบตัวหนูด้วยก็ได้นะครับ สอนลูกสอนหลานไป เอามาดูข้อแรกครับ คือ 881 นะครับ เหลือเศษเท่ากับ 29 ก็ลบออกก็เหลืออยู่ 852 ตัวที่2 คือ 500 แบบนี้ครับ 5,149 ลบด้วย ตัวที่เหลือเศษคือ 37 เหลือ 5112 นะครับ แบบนี้ แล้วก็เอา2ตัวนี้ครับ มาหาหรม.ก่อน อยากรู้ว่าหรม.ร่วมกันเนี่ย มันคือเลขอะไรนะครับ ก็จัดการซะ 852 5112 นะครับ หารด้วยเลข มันคือเลข 2 เนาะ หารออกมาก็ได้เป็น 426 56 นะครับ หารด้วยเลข 2 ต่อไปอีก เพราะว่ามันเป็นเลขเยอะครูก็ต้องหารด้วยเลขย่อยๆให้นะครับ โอเค ข้อนี้ก็หารออกมาได้ 213 แล้วก็ 1278 แล้วก็หารด้วยเลข 3 ออกมานะครับ เท่ากับ 71 แล้วก็ 426 นะครับ หารด้วย 71 ออกมา ก็ได้เป็นเลข 1 แล้วก็เลข 6 นะครับ โอเค ดังนั้นหรม.ของมันก็คือตัวนี้ทั้งหมดนะครับ หรม.ก็คือหนูคูณออกมาใช่ไหมครับ เอาตัวเลขนี้คูณกัน ก็ได้คำตอบเป็น 4 2 4 4 32 12 คูณ 71 ได้เท่ากับ 852 นะครับ ดังนั้นหรม.คือ 852 นะ 852 นะครับ ของ2ตัวนี้ ทีนี้ครับเราก็ต้องมาไล่ว่าอะไรที่เลขอะไรบ้าง ที่เอาไปหาร 850 881 หรือเหลือเศษ 29 นะครับ ลองมาย่อย 852 ออก วิธีการย่อยแบบนี้ลูกนะครับ ก็คือเขาบอกว่า ให้ย่อยว่า 852 เนี่ย มีเลขอะไรที่หารลงตัวบ้าง ที่มีค่ามากกว่า 29 นะครับ ทำไมถึงต้องมากกว่า 29 ครับ เช่น ถ้าครูบอกว่าเอา 5 ไปหาร 12 มันก็จะเหลือเศษที่ 2 ถูกไหมครับ ซึ่ง 5 เนี่ยมันจะต้องมากกว่า 2 คือเขาจะบอกว่าตัวที่เอาไปหารต้องมีค่ามากกว่าเศษ นะครับ ถ้ามีค่าน้อยกว่าเศษมันก็จะถูกปัดเป็นเลขอื่นไปเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องไปหาว่าอะไรที่หาร 852 ลงตัว แล้วก็มีค่ามากกว่า 29 นะครับ ตัวแรกที่ไปเจอนะครับคือ 71 นะ 71 ตัวนี้มันจะได้ใช้อยู่ในเรื่องของความน่าจะเป็นด้วยนะลูกนะครับ ดังนั้นเด็กๆฝึกไว้เลย อ่ะ 71 ครับ ตัวที่2 คือ 142 71 คูณ 2 แล้วก็ 71 คูณ 3 ก็กลายเป็น 213 แล้วก็ 71 คูณ 4 ก็จะกลายเป็น 284 แล้วก็มันก็จะเห็นเป็น 426 อยู่นี่ด้วยนะครับ เด็กๆก็เอาขึ้นมาดูนะ ก็คือมันจะมีอยู่ในราคาคือประมาณแล้วก็ 852 นะครับ คือครูจะเลือกตัวที่มันมีค่ามากกว่า เศษที่มันเหลือ ทีนี้ไปวิเคราะห์ 549 นะครับข้อ 5112 นะ ว่าอะไรที่มันหารลงบ้าง ท่านมีเศษมากกว่า 37 ด้วยนะครับ ก็ไล่ตัวแรกครับก็จะคือ 71 นะครับ 71 นะ 71 ต่อไปก็จะกลายเป็น 142 213 284 426 แล้วก็ 852 นะครับ ที่มันจะเป็นได้ คือสูงสุดเด็กๆก็จะสังเกตว่ามันจะไม่เกินหรมตัวนี้นะครับ ที่มันสามารถหารลง ทีนี้ครับเขาบอกว่า ตัวเลขอะไรบ้างที่สามารถเอาไปหาร 852 881 แล้วเหลือเศษ 29 8 5149 เหลือเศษ 37 ข้อนี้ก็จะเป็น 71 142 213 284 426 แล้วก็ 852 นะครับ ก็จะมีตัวเลขพวกนี้นะครับ 71 42 213 284 426 แล้วก็ 852 นะครับ โดยตัวเลขพวกนี้ครับมาจากการที่เราเอาหอรมเอาตัวเลขที่มันเป็นตัวประกอบของมันนะครับ ไปคูณ เช่น ตัวแรก 71 ใช่ไหมครับ ถ้า 71 คูณ 2 เช่น 852 เนี้ย เราสามารถแยกออกมาได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 71 ใช่ไหมครับ เด็กๆก็จะดูว่า 71 คือตัวแรก ถ้า 142 มาจากไหน มาจาก 71 คูณ 2 แล้ว 213 มาจาก 71 คูณ 3 แล้ว 284 มาจาก 71 คูณ 2 คูณ 2 แล้ว 426 มาจากอะไร 426 มาจาก 71 คูณ 3 คูณ 2 และ 852 มาจากไหน มาจาก 71 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 2 นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าการแยกตัวประกอบ แล้วก็หาตัวที่หารตัวนี้ลงตัวโดยการจับคู่ให้มันทีละเล็กๆนะครับ ซึ่งการจับคู่ให้มันทีละเล็กๆ แล้วดูว่ามีกี่คู่ ก็จะมาดูที่ว่าจับคู่แล้วคูณได้เลขอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะไปโผล่ในเรื่องของความน่าจะเป็นในม.ปลายด้วยที่มันยากๆนะครับ ดังนั้นเรียนข้อนี้เสร็จเด็กๆก็พยายามที่จะอดทนนะอย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่ามันจะมีการยากบางข้อแค่นั้นเองนะ และเด็กๆครับเอาผลที่ได้ครับเขาบอกว่าเอามารวมกันนะครับ ข้อนี้รวมกันแล้วก็จะได้เป็น 1988 นะครับ นี่คือรายละเอียดเชิงลึกของมันในข้อนี้ เนาะ นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะลูกถ้าเจอโจทย์ข้อนี้ก็พยายามที่จะสู้ๆไป ต่อไปครับข้อนี้ถูกหารด้วยเลขจำนวน1เหลือเศษเท่ากันหมดเลย นะครับ เหลือเศษเท่ากันหมดเลยนะ โดยที่เด็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือเศษเท่าไหร่ใช่ไหม เจอโจทย์ข้อนี้ครับ ดอกจันล้านดอกนะครับ ดอกจันล้านดอก มันจะต้องมีทริคในการทำนะครับ เหลือเศษเท่ากัน แล้วเขาบอกว่าเอา ผลบวกของตัวหารนั้นกับเศษเท่ากับเท่าไหร่ คือเหลือเศษเท่าไหร่ แล้วก็เอาเลข ที่มากที่สุดไปหารน่ะ คือเลขอะไร แล้วก็เอาเลขที่หารได้มากที่สุดไปบวกกับเศษได้คำตอบเท่าไหร่ อย่าลืมนี่คือข้อสอบอะไรนะครับ อย่าท้อนะ ลองหัดสู้เสือตั้งแต่เด็กๆนะ ความรู้เด็กๆนะครับ พอโตมาหนูจะได้กล้าสู้กับ9วิชาสามัญกับแพทอย่างนี้เนาะ โอเคครับ เอาเรามาทำข้อ 40 ครับ ข้อ 40 นะครับ เขาบอกว่ามีเลขอยู่จำนวน 4 5 9 7 4 0 0 5 แล้วก็ 3 5 2 4 นะครับ มันมีวิธีการทำอย่างนี้ลูกนะครับ ก็คือเขาบอกว่า มันมีเลขอยู่ 3 ตัว แล้วก็มีหารเศษเท่ากันนะครับ นี่เด็กๆต้องจำว่าหารแล้วเศษเท่ากัน วิธีการทำอย่างนี้นะครับ ให้เอาตัวเลขที่มากที่สุด ลบด้วยตัวเลขที่น้อยที่สุด ตัวเลขที่น้อยเป็นอันดับแรก ลบด้วยตัวเลขที่น้อยอันดับ2 แล้วก็เอาตัวนี้ลบกันนะครับ มันก็จะได้มีการลบกันอยู่ 3 ครั้ง แล้วก็เอาเลขที่ลบกัน 3 ครั้งนั้นไปหาหรม.มาไล่ฮะ ตัวแรกกันครับ ลบกันได้เท่ากับ 592 ครับ ตัวที่2ครับ ลบกันได้เท่ากับ 1073 ตัวที่3ครับ ลบกันได้เท่ากับ 481 แล้วก็เลขทั้ง3ตัวนี้ครับมาหาหรม.ครับ โดยหรม.ที่สามารถหารทุกตัวได้ทั้งหมดก็คือเลขเท่ากับ 37 ครูรู้ได้ไงว่าเลข 37 หนูจะต้องสุ่มมาจ้ะลูกนะครับ สุ่มมาเลือกมาครับ เลือกมาจากไหน เลือกมาจากประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ ครูแล้วหนูไม่มีประสบการณ์ในคณิตศาสตร์เลยนะครับ ดังนั้นว่างๆฮะ หนูต้องนั่งกดเครื่องคิดเลขเล่นๆครับ กดเครื่องคิดเลขในแม่ที่หนูไม่เคยเจอกดมันไปเรื่อยๆ เช่น 37คูณ1 37คูณ2 37คูณ3 พยายามกดเข้าไปเรื่อยๆ คือทำให้เป็นนิสัยลูก นะครับ แล้วสมองหนูมันก็จะจำเข้าไปเองนะ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ความยากมันก็เลยอยู่ที่การซึมซับกับตัวเลข 37 นะ ดังนั้น 37 ครับ ไปหารก็ได้เป็น 13 16 แล้วก็ 19 ไอ้ 29 นะครับ ทีนี้ 37 ตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็นหรม.ของเลขพวกนี้นะ เลขพวกนี้นะครับ เลขพวกนี้ ที่เมื่อเอา 37 ไปหาร 4,597 แล้วนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น 124 เศษ 9 นะครับ แล้วก็เอา 37 ไปหาร 4,500 ก็จะได้คำตอบเป็น 108 เศษ 9 นะครับ แล้วก็เอาไปหารด้วย 3524 นะครับ เอา 37 ไปหารก็ได้คำตอบเป็น 95 เศษ 9 นะครับ ดังนั้นในข้อนี้ครับ เศษที่ได้คือคำว่าเศษ 9 ทุกตัวเลย แล้วก็ตัวเลขที่เป็นหรม.คือ 37 ครับ และคำตอบในข้อนี้คือเขาต้องการให้เธอนะครับ เอา2ตัวนี้มาบวกกันนะครับเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่า ผลรวมของ ผลไม่ใช่หลงข้อโอ้ย ผลรวมของตัวหารกับเศษนะครับตัวหารก็คือ37เศษก็คือเลข9รวมกันได้เท่ากับ46นะครับตอบข้อที่4ไป นะแล้วข้อนี้มันก็จะเริ่มยากขึ้นเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของเตรียมอุดมนะครับ เด็กๆต้องทำใจดีสู้เสือนะอย่าเพิ่งท้อนะเจ๊ะมาดูครับผลคูณเลข2จำนวนเป็นคือคูณกันแล้วได้เท่ากับ218ถ้าคอรนอเลข ถ้าคอรนอคือ112คอรมอคือเท่าไหร่เอ้าทำไมข้อนี้ง่ายจังก็เป็น2128นะครับเท่ากับ2คูณ112แล้วก็ โอ้ไม่ใช่2เลย คือหรมอไม่รู้นะครับคูณคอรนอก็ย้าย2 112ไปหารครับหาร112ซะนะครับข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น เท่ากับ ได้เท่ากับเป็นตั้งหารดีครับ2128หาร112ครับข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น19นะมันก็จะมีรอยลางๆให้อยู่ นะครับ ก็จะเริ่มมึนมาแล้วเริ่มมึนแล้วครับดังนั้น ตอนนี้ ขอหยุดไว้ที่ข้อ41ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปค่อยมาเริ่มข้อ42นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เวลามันเกินไปและหนูก็จะได้พักด้วยนะจ๊ะ โอเคครับก็ไปพักกินน้ำกินท่าครับเดินไปรีแลกซ์รีสไตล์ตัวเองนะครับแล้วค่อยมานั่งเขียนสูตรคูณซ้ำๆนะครับแล้วก็ลองมาทำไปเรื่อยๆแล้วเจอกัน